ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
อันที่14สนิมในใจอันที่14นะสำหรับในข้อที่13ไอ้ถือตัวอย่างเงี้ยเหนือกว่าเขาเท่าเขา แย่กว่าเขาอะไรต่ออะไร อันนี้ก็ทำให้มันเกิดเป็นปัญหาสังคมอยู่ทุกวันเนี่ยนะ เราถ้ายังแก้เรื่องนี้ในตัวของเราไม่ตกในครอบครัวเราไม่ตกอีกหน่อยเราก็เป็นคนหนึ่งนะที่จะเป็นปัญหาให้กับสังคมเมืองไทย ก็มาถึงสนิมในใจข้อที่14อติมานะดูหมิ่นคนอื่น เคยได้ยินคำนี้ไหม คนล้มอย่าข้าม อย่าไปดูหมิ่นใคร เรารูปร่างดีกว่าก็ไปหมิ่นอุ้ย ไอ้หมอนั่นน่ะดำเป็นควายเราซิหล่อ ไม่ได้อย่าทำ จะไปดูหมิ่นอุ้ยเรารวยกว่าเขาไม่แน่ไอ้รวยไอ้จน รวยอยู่นี่แหละ ไฟไหม้บ้านวุบเดียวแล้ว อย่าว่าแต่ทรัพย์สมบัติอะไรผ้าจะนุ่งก็แทบจะไม่มี มันไม่แน่ อุ้ยฉันลูกพ่อฉันเป็นนายกเอ้ยปฏิวัติทีเดียวติดตารางบางทีโดนยิงเป้า อย่าดูหมิ่นคน เกิดเป็นคนแล้วอย่าดูหมิ่นคน เพราะจริงๆแล้ว ไอ้คนเราเกิดมาแต่ละคนเนี่ยนะมันก็มีฝีมืออยู่ด้วยกันทุกคน ไอ้อย่างนี้มันสู้เราไม่ได้แต่ไอ้อย่างโน้นไม่แน่นั้นอาจจะเหนือเรา จะมาถามว่าลูกทุ่งดีกว่าลูกกรุงหรือลูกกรุงดีกว่าลูกทุ่งพูดไม่ได้มันไม่แน่ นะ อย่าดูหมิ่นคน มันมีเรื่องหนึ่งเป็นอุทาหรณ์เอาไว้อันนี้หลวงพ่ออ่านเจอในเรื่องราชาธิราช อ่านเมื่ออยู่ชั้นม.2 ม.3 เล่มโตนะไม่ใช่เล่มที่ใช้เรียนกันหรอก เล่มเต็มเลย มีในเมืองมอญตอนนั้นมอญยังเป็นประเทศอยู่ ตั้งเมืองหลวงอยู่ที่หงสาวดี ก็ มีลูกสาวเจ้ามอญอยู่คน คือพอกษัตริย์ตายก็ทิ้งราชธิดาเอาไว้ ราชธิดาก็ฝีมือดีปกครองบ้านเมืองมาดีตลอดมา แต่ว่าไม่มีคู่ จนกระทั่งอยู่วันหนึ่ง ไปเจอไอ้หนุ่มชาวป่าคน พูดง่ายๆคนไม่มีการศึกษาไม่ใช่เป็นเศรษฐีไม่ได้เป็นอำมาตย์ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะแต่ว่าหน่วยก้านมันดี หน่วยก้านมันดี ก็เลยรับเอาเข้ามาไว้ แล้วต่อมา ก็ รับเอาเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เอามาเป็นสามีมาอะไร รับมาไว้ในฐานะเป็นลูกบุญธรรมเพราะอายุแตกต่างกันมาก แล้วก็ตั้งใจว่าจะให้เป็นรัชทายาทสืบต่อไปเพราะเห็นหน่วยก้านดี ก็ถูก พวกเสนาบดีคัดค้าน นางพญานี่ของมอญนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงวันหนึ่ง ก็เลย ใช้ให้คน ไปเอาเสาที่ทำสะพานไอ้สะพานที่เดินข้ามคลองไปเอาเสามา ไปตัดเอาต้นเสามาเลย แล้วเอาเสาอื่นไปเปลี่ยนเอาไอ้เสาเดิมนั้นมา มาถึงก็เอามาแกะเป็นพระพุทธรูป แล้วมาตั้งอยู่ที่ โต๊ะหมู่บูชา ข้างหลังบัลลังก์ ก็ พอมาตั้งเป็นพระพุทธรูปแกะมาเป็นพระพุทธรูปแล้วนะทุกคนก็กราบก็ไหว้ นางพญามอญนี่ก็เลย ยกเรื่องนี้ขึ้นมาบอกเอ๊ะ ทำไมคุณถึงมาไหว้พระพุทธรูปองค์นี้ล่ะ ก็บอกว่ามันเป็นพระพุทธรูปนี่ตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไหว้ ท่านก็แย้งมาอ้าวไม่รู้หรอกเหรอ ว่านี่มันมาจากไอ้ เสา สะพานน่ะคนย่ำไปย่ำมาย่ำเช้าย่ำเย็นไม่รู้หรอกนะรู้ แต่ว่าเป็นรูปเคารพ เป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรมพระท่านกราบได้ นางพญานั่นก็เอาเลยบอก ไอ้เจ้าหนุ่มเนี่ยถึงเป็นคนป่าคนดอยแต่หน่วยก้านมันดีฝึกอบรมแล้วมันมีแววดีขึ้นมาตั้งเยอะอย่างนี้ ฉันตั้งใจจะยกย่องขึ้นมาเพราะเห็นว่าเป็นคนซื่อ เป็นคนดี ว่าจะให้ครองราชสมบัติฉันสืบไป มันก็เหมือนกับต้นเหมือนกับไอ้ตอไม้ ไอ้เสาสะพานน่ะ แต่เดิมมันก็ เป็นแค่เสาแต่ว่าเมื่อแกะสลักเป็นพระแล้วก็คนก็กราบไหว้บูชาไอ้เจ้าหนุ่มนี่ก็เหมือนกันมันลูกชาวไร่ชาวนาก็จริงอยู่ แต่เมื่อมันได้รับการอบรมและปรับปรุงตัวเองดีขึ้นมามีความสามารถอย่างเงี้ยก็ควรจะรู้จักให้เกียรติเขานะอย่าขวางกัน ก็ข้าราชการ ก็ยอม นะ นี่ก็เป็นวิธีปราบไอ้การดูหมิ่นคนอื่นเขา วิธีนะ ไอ้เรื่องการดูหมิ่นคนอื่นเนี่ย ที่ในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาจารึกไว้มากเลยก็คือเรื่องของพระเทวทัต พระเทวทัตนี่เป็นใคร เป็นน้องของพระนางพิมพายโสธราพูดง่ายๆเป็นน้องเมียของเจ้าชายสิทธัตถะ เทวทัตเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเทวทัตก็ออกบวช แต่ออกบวชแล้ว นิสัย ชอบดูหมิ่นชาวบ้านนี่ยังติดตัวมา เลยพลาดเลย พลาดจนกระทั่งทำสงฆ์ให้ตกให้แตกแยกและพลาดจนกระทั่งตกนรกเลยพลาดยังไง คือ ไอ้ความชอบดูหมิ่นชาวบ้านนี่แหละ แม้เป็นพระแล้วก็ยังติดตัวมาคือพอบวชแล้วก็ มันน่าจะถอดไอ้ความเป็นเชื้อพระวงศ์ทิ้งเสียความเป็นลูกกษัตริย์ทิ้งเสียไม่ถอด กลับไม่ถอด ก็ยังคิดว่าฉันนี่เป็นลูกกษัตริย์มาบวช นี่เวลาไปไหนไหนไหนเวลาไป บิณฑบาตหรือเวลาเข้าบ้านเข้าเมืองไปหรือเวลาประชาชนเข้ามาวัดเนี่ยเขาไม่ถามหาเทวทัตอยู่ไหน พระเทวทัตอยู่ไหนเขาไม่ถามเขาถามแต่พระสารีบุตรอยู่ไหนพระโมคคัลลาอยู่ไหนพระอัญญาโกณทัญญะอยู่ไหนเพราะท่านเหล่านี้เป็นพระอรหันต์แล้ว แต่พระเทวทัตยังไม่ได้เป็นนี่กิเลสยังอีกเยอะแยะ เขาก็เลยไม่ถามถึง พอเขาไม่ถามถึงเขาน้อยใจ นึกอย่างนี้แหมไอ้พวกนี้มันก็ลูกชาวบ้านธรรมดาไอ้ชาติขี้ข้ามาบวช ทำไมชาวบ้านนี่มันโง่ไปหลงยกย่องไอ้ลูกขี้ข้าเหล่านี้เราสิลูกกษัตริย์มาบวชทำไมไม่ยกย่องมัน นี่ดูหมิ่นชาวบ้านอย่างนี้เหยียบย่ำชาวบ้านเขาอย่างนี้ แล้วเลยไม่ได้คิดปรับปรุงตัว ผลสุดท้ายหลังจากไปเปรียบกับคนอื่นมากเข้ามากเข้าหันมาเปรียบกับพระพุทธเจ้าเขาอีกแล้ว พระพุทธเจ้ากับเราจะเท่าไหร่พระพุทธเจ้านี่ลูกกษัตริย์เราก็ลูกกษัตริย์ พระพุทธเจ้านี่เป็นนักบวชเราก็นักบวช สารพัด ดูหมิ่นคนอื่นแล้วยังไม่พอกลับมาตีเสมอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด ก็เลยทำหมู่คณะสงฆ์ให้แตกแยก ต้องการวัดรอยเท้าถึงขนาดที่มีการประชุมอยู่ ลุกขึ้นกลางประชุมเลยต่อหน้าพระพุทธเจ้านั่นแหละพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์น่ะ น่าจะพักได้แล้วลาออกจากตำแหน่งพระพุทธเจ้าเถอะแก่แล้ว ข้าพเจ้าจะปกครองสงฆ์แทนเองพระองค์ไปพักซะไป ข้าพเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าแทน ดูหมิ่นสงฆ์องค์อื่นดูหมิ่นพระอรหันต์อื่นๆยังไม่พอมาตีเสมอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้า ก็เลยทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้สงฆ์แตกแยกเป็นก๊กเป็นหมู่เป็นคณะ ในที่สุดบาปนั้นหนักเข้าหนักเข้าธรณีสูบ จมแผ่นดินตายไป นี่เป็นเรื่องของคน อันดูหมิ่นชาวบ้าน เพราะฉะนั้นใครนะ ที่ยังดูหมิ่นชาวบ้านเฮ้ยฉันมีปริญญานะมันไม่แน่ปริญญาก็ปริญญาเถอะฉันคุณพ่อฉันนี่ มีฐานะมียศมีตำแหน่งสูงกว่าพ่อเธอนะมันไม่แน่ ลูกนายกรัฐมนตรีมักไม่ค่อยได้เป็นนายก แต่ไอคนที่เป็นนายกส่วนมากมาจากลูกในสิบ ระวัง ไอ้ลูกในสิบไอ้ลูกพลทหารเนี่ยมีโอกาสเป็นนายก แต่ยังไม่เคยเจอลูกนายกได้เป็นนายก ไปพลิกประวัติศาสตร์ชาติไหนดูก็ได้ไม่เจอ ลูกในสิบลูกในร้อยนี่เป็นนายกมี แต่ลูกนายก ไม่ได้เป็นนายก ไปดูเอากันละกัน เพราะฉะนั้นอย่าได้ไปดูหมิ่นชาวบ้านเป็นอันขาด คนล้มโบราณท่านห้ามข้าม อันที่15มะทะคือความมัวเมา มัวเมาอันนี้ตั้งแต่มัวเมา ก็โดยทั่วไปหมายถึงมัวเมาในอบายมุข ตั้งแต่ยังกินเหล้ายังสูบบุหรี่ยังเล่นไพ่ ยังเที่ยวบาร์เที่ยวคลับอยู่อันนี้จะไม่พูด แต่ยังมีความเมาอีก3อัน ที่มักจะลืมพูดกัน แล้วทำให้ประมาทคือหนึ่ง เมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวอุ้ยฉันยังหนุ่มอยู่ฉันยังสาวอยู่มาให้ฉันเข้าวัดกระไรได้ เมื่อหลวงพ่อเข้าวัด อายุก็20เศษ26 27เริ่มเข้าวัด ใครๆว่าโอ้โหคุณเข้าวัดตั้งแต่ยังหนุ่ม เราก็ภูมิใจ แต่เดี๋ยวนี้พบแล้วเราเข้าวัดช้าไป นี่ปีนี้45แล้วยังเหาะไม่ได้เลย นี่ถ้าเข้าตั้ง7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบไม่แน่นะป่านนี้ทัตตาชีโวเหาะได้แล้วไม่แน่นะ แต่ชาตินี้หมดหวังซะแล้วตอนนี้น้ำหนัก79เข้าไปแล้วเหาะไม่ขึ้นแล้ว เหาะไม่ไหวซะแล้ว คนในโลกนี้ หนึ่งยังมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ เนี่ยพวกเราหลายคนที่นั่งอยู่ศาลาเนี่ยจะมาวัดนี่ต้องหนีแม่มา แม่ไม่ยอม แม่ไม่ยอม ลูกเอ้ยยังไม่ทันแก่จะเข้าวัดทำไม อย่าได้ไปเชื่อไอ้หนูอายุเท่าไหร่แล้ว20แล้วแก่แล้วล่ะ รีบเข้าวัดนะ รีบเข้าวัดไปรอ30 40 50เข้าไปถามผู้เฒ่า50เข้าแล้วเป็นไง นั่งก็อุยลุกก็อุย ฟังเทศก็อุย เสร็จไม่ค่อยได้อะไร กองทัพทางโลกต้องการคนหนุ่มคนสาวฉันใดกองทัพธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องการคนหนุ่มคนสาวฉันนั้นแหละ รีบเข้าวัดกันเสียตั้งแต่ตอนนี้ หลายหลายคนนะเพื่อนเพื่อนหลวงพ่อและบางทีก็รุ่นน้องเลยซ้ำ มาเจอหน้ากัน นั่งสมาธิมั่งเปล่าแหม เชื่อหลวงพ่อก็ดีทำไมอ่ะ ก็อยากจะนั่งแล้วแต่ตอนนี้มันต้องมาไกวเปลเลี้ยงลูกเลยไม่ได้นั่ง ถ้าเชื่อหลวงพ่อเข้าวัดมาพร้อมๆกันก็ไม่ต้องไกวเปลเลี้ยงลูกนั่งสมาธิเพลินไปแล้ว20แล้วนะ รีบเข้าวัดซะไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปไกวเปลเลี้ยงลูกกลับมาอีกทีไงโธ่แก่งักมาเชียว ตั้งใจนะ หนึ่งมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาว สอง มัวเมาในความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บโอ้ยเรามันยังแข็งแรง ยังไม่เข้าวัด ยังไม่ปฏิบัติธรรมอันนี้ไม่ได้นะ อาตมามีโยมน้าอยู่คนหนึ่งน้า ไปเข้าวัดถือศีลแปดซะมั่งเหอะวันพระน่ะ เป็นเศรษฐีขนาดนี้จะเอาไงอีก แกก็บอกแหมยังมีโปรเจกต์อันนั้นจะทำอยู่อีกอันนึงเสร็จอันนี้แล้วก็จะเข้าวัดถือศีลแปดตามท่านเชียว พอปลายปลายปีเจอกันอีกทีหน้าเหลือ2 นิ้ว ท่าน น้าไม่มีโอกาสจะถือศีลแปดซะแล้วชาตินี้ทำไมอ่ะ หมอเขาตรวจพบแล้วว่าน้าเป็นโรคเบาหวาน ไอ้เบาหวานนี่ถือศีลแปดแล้วก็น้ำตาลมันลดลงฮวบฮาบเดี๋ยวจะช็อกตายแล้วชาตินี้น้าไม่มีสิทธิ์จะถือศีลแปดซะแล้วนี่มันไม่แน่นะคุณน่ะ ว่าเรายังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไอ้ผัดไว้สักพักก่อนก็ได้อย่ามันไม่แน่ ปุบปับโรคมันมามันไม่แน่ แหม ให้งานอันนี้เสร็จปีหน้าจะถือศีลแปดปลายปีท่านมะเร็งถามหาซะแล้วเสร็จ ไม่ได้ถือ เพราะฉะนั้นอย่าไปมัวเมามัน เมาในความเป็นหนุ่มสาวก็ไม่เอาเมาในความแข็งแรงก็ไม่เอา ไอ้คนหนุ่มน่ะตายก่อนคนแก่ก็เยอะไปพ่อแม่บางคนต้องไปเผาศพลูกมันมีอยู่ อันที่สามเมาในความมีชีวิต คือคิดว่าโอ้ยคนเราอายุมันต้อง70 80มันถึงจะตาย ตอนนี้เราเพิ่ง30 40ทั้งยังไม่ตายหรอกมันไม่แน่ มันไม่แน่ อายุจริงๆของคนเราเนี่ยรู้ไม่เท่าไหร่ เท่าไหร่รู้ไหมอายุจริงๆคนเรา ไม่ใช่เป็นปีนะ อายุจริงๆของคนเราเนี่ยหายใจเข้าแล้วไม่ออกเนี่ยตายไหม ตายหายใจออกแล้วไม่เข้าเนี่ยตายไหม ตายถ้าทั้งไม่ออกไม่เข้าเนี่ยตายไหม ตายเพราะฉะนั้นอายุจริงๆของเราเนี่ยเป็นแค่วินาทีเท่านั้นเองหรืออย่างมากเป็นแค่นาที แต่ว่ามันต่อเป็นห่วงห่วงห่วงเราเลยประมาท อายุเราสั้นนะ แค่หายใจเข้าแล้วไม่ออกก็ตายออกแล้วไม่เข้าก็ตายเพราะฉะนั้นใครประมาทในความมีชีวิตของตัวเอง ใช้ไม่ได้ละ ใช้ไม่ได้จะเอาตัวไม่รอด นะ จะกลายเป็นคนผลัดวันประกันพรุ่งหลวงพ่อไม่ยอมผลัดวันประกันพรุ่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว งานอะไรมาถึงยังมีแรงทำอยู่ทำเลยไม่ผลัดมัน นึกเสมอว่าแก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาคุณยายท่านก็สอนตั้งแต่พรรษาแรกมาเชียว นึกตื่นเช้ามันก็ถามก็เตือนตัวเองรอดตายไม่ได้คืนแล้วเว้ย ไม่รู้ คืนนี้จะรอดตายอย่างเมื่อคืนนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้มีงานอะไรรีบทำเสีย ทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำ พอทำอย่างนี้เป็นประจำแล้วได้อะไรมั่งหนึ่งได้ความไม่ประมาท แล้วอันที่สองนะ มันเหนื่อยไม่เป็นถามว่าทำงานเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ว่ามันไม่เอามาเป็นอารมณ์ ขอให้ลุกขึ้นได้เดินได้เดี๋ยวมันก็ไปทำของมันต่ออีกแล้วมันไม่หยุดหรอก เพราะว่ามันคำนึงถึงความตายอยู่เรื่อยๆหัดคำนึงอย่างนี้มั่งแล้วจะรอดตัวครับ หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายหลวงพ่อเองและพระทุกองค์ในวัดนี้ เราถูกฝึกกันมาอย่างนี้คำนึงถึงความตายกันอยู่บ่อยๆแล้วเราไม่มัวเมากับมัน มีเวลา ไอ้เวลานั่งสมาธิก็เหมือนกันถามพวกเราแล้วนั่งสมาธิหรือเปล่าไม่ค่อยได้นั่งทำไมไม่มีเวลา จริงๆเวลาทุกคนก็มี24ชั่วโมงด้วยกันทั้งนั้นละวันหนึ่งวันหนึ่ง แต่ที่ว่าไม่มีเวลาคือเพราะว่าให้ความสำคัญในการนั่งสมาธิมันน้อยไป ให้ความสำคัญเรื่องอื่นมันมากกว่า ผลสุดท้ายก็เลยไม่มีเวลานั่งสมาธิไอ้นั่นละเมาในชีวิต ไอ้นั่นละเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวไอ้นั่นละเมาในความไม่มีโรค รีบแก้กันซะ อันที่16ประมาท เป็นอันสุดท้าย คนประมาทมีลักษณะอย่างไรเอาละมันมีลักษณะเยอะแยะ เอาง่ายๆพอทำอะไรไปแล้ว ยังไม่ได้ทันจะตรวจสอบให้เรียบร้อยให้ ละเอียดถี่ถ้วน พอมีใครมาตักมาเตือนเขาชอบพูดอยู่คำเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้คำนี้ละนักทำงานไม่พูดนะ ไม่เป็นไรเนี่ยคำนี้ไม่พูดมันเป็นไรสิ เป็นไร รถยนต์นี่น็อตหลวมไปตวงนี่มันเป็นไร เดี๋ยวเถอะรถคว่ำง่ายๆคำว่าไม่เป็นไรแล้วก็นักทำงานจริงๆจะไม่ยอมพูด นักปฏิบัติธรรมจริงๆก็จะไม่ยอมพูดไอ้ไม่เป็นไรเห็นอะไรนี่ ท่านใช้อยู่คำหนึ่ง เห็นโทษแม้ในสิ่งที่เล็กน้อย ถ้าคนไหนเห็นโทษแม้ในสิ่งที่เล็กน้อยคนนั้นใช้ได้ เห็นโทษแม้ว่าเพียงเม้มตานิดเดียวเนี่ย มันจะทำให้ฝึกสมาธิไม่ก้าวหน้า โถก็อีเม้มตานิดมันจะเป็นไงเป็น เพราะเม้มตานิดน่ะใจไม่อยู่ศูนย์กลางกายแล้วมันจะมาอยู่ที่ไอ้บริเวณที่เราเม้มตา นั่นแหละสมาธิไม่ก้าวหน้าฝึก100 ปีก็ไม่ก้าว มันเป็นไรสิอย่าใช้คำว่าไม่เป็นไร ให้ผู้หญิงผู้ชายนั่งปนกัน ได้ไหมไม่ได้ ไอ้วัดอื่นๆเขาบอกว่าไม่เป็นไรวัดนี้บอกว่าเป็นไร เพราะเจอมาแล้ว ปล่อยให้นั่งปนปนเปเปกันไป เดี๋ยวจะไอ้มีตัวแสบมาแล้ว ผู้หญิงเขานั่งหลับตาแล้วมันค่อยๆหลีตาขึ้นมาเชียวละ เจอมาแล้วดีว่าอยู่ไกลไม่งั้นโดนไม้เคาะกระบาลไปแล้ว มันเป็นไรสิ โอ้คนเข้ามาวัดสูบบุหรี่มั่งจะเป็นไรเป็น ไม่เป็นไม่ได้เป็น ทำไมล่ะก็โธ่ ไอ้คนหนึ่งนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ไอ้นี่ควันเตะจมูกฉุยฉุยมันจะไปนั่งอยู่ได้อย่างไรไม่ได้ คนเขาจะแต่งเนื้อแต่งตัวเขียนคิ้วทาปากแต่งให้หล่อให้สวยมาวัดจะเป็นไรไปเป็น ก็เพราะปล่อยละปละละเลยกันอย่างนี้นะสิแต่ละวัดนะถึงมีเวทีประกวดเทพีเทผีอะไรเนี่ยเป็นกันเกือบทุกวัดทุกวัดไอ้ลูกทุ่งลูกเบื้อกอะไรนั่นน่ะเล่นกันให้อุตลุดไปหมด ปล่อยไว้ไหมนะ มันต้องให้ทียิบไปอย่างเงี้ยไม่ปล่อยไม่ประมาท แล้วมันจะทำให้เกิดความระวังตัวพอระวังตัวแล้วเราก็ ไอ้ระวังตัวน่ะอะไรนั่นแหละสติมันมาสติอยู่ที่ไหนเดี๋ยวสมาธิมันก็จะมานะ เพราะว่าสติกับสมาธิมันของคู่กัน แยกออกจากกันไม่ได้ ใครฝึกสมาธิได้ชื่อว่าฝึกสติ ใครฝึกสติได้ชื่อว่าฝึกสมาธิ งั้นสติกับสมาธิอันเดียวกันไหมคนละอัน แต่แยกกันไม่ได้ เหมือนอะไร เหมือนเราจุดไม้ขีดขึ้นมา จุดควับมันก็ติด ในไม้ขีดที่ติดลุกอยู่เนี่ยมันมีอะไรมั่งหนึ่งมันมีแสงสว่างถูกไหม มันสว่างเราจึงรู้ว่ามันติดสองมันมีความร้อนด้วยถูกไหม ขณะที่ไม้ขีดนี้ยังติดอยู่มันจะต้องมีความสว่างและมีความร้อนด้วย ความสว่างกับความร้อนนี่เป็นอันเดียวกันไหม คนละอัน แต่ว่ามันอยู่ด้วยกัน ถ้าสมมติจุดไม้ขีดขึ้นมาควับมันติดแล้ว อีตอนนี้มันกลางคืนความร้อนเราไม่ต้องการหรอกเราจะเอาแต่ความสว่างเราดึงเอาความร้อนออกจากไม้ขีดเอาออกได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้กลางวันอยู่เราจะหุงข้าวจุดไฟขึ้นมา เราจะหุงข้าวนี่เราจะเอาแต่ความร้อนเราบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยดึงเอาความสว่างเอาเถอะฉันจะเอาแต่ความร้อนได้ไหม ไม่ได้ ความร้อนกับความสว่างมันไปด้วยกัน เช่นกัน สติกับสมาธิแยกกันไม่ได้ ทั้งที่คนละอันแต่มันไม่แยกกันหรอก ใครฝึกสมาธิก็จะต้องได้สติมาด้วยใครฝึกสติก็จะต้องได้สมาธิมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครประมาทมันขาดสติเพราะขาดสติสมาธิมันก็จะไม่มี ใครอยากจะให้สมาธิก้าวหน้าฝึกสติไปด้วยในตัวเลยใช่ไม่ประมาท มีอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัวอย่าใช้เชียวไม่เป็นไรอย่า มันเป็น ไม่ขีดก้านเดียวเพราะคิดว่าไม่เป็นไรเลยมันเผาเมืองทั้งเมือง ไม่ได้ ทุกอย่างเวลาทำงานจะไม่ยอมใช้คำว่าไม่เป็นไร พยายามแก้ไขพยายามปรับปรุงให้อยู่ในขอบในข่ายในเขตให้มันรัดกุม แล้วเราจึงจะรอดตัวเฮ้ยเด็กเล็กๆมันจะด่าคนโน้นมั่งด่าคนนี้มั่งเป็นไรไปถืออะไรมันเด็กใช่ ไปถืออะไรมันเด็กเราไม่ถือแต่ว่าต้องพยายามแก้มัน แก้มันตั้งแต่เล็กๆไม่งั้นอีกหน่อยถ้าโตขึ้นมาด่าช็อตช็อตช็อตแก้ไม่ตก แล้วแปลกเลยนะเด็กๆตัวเล็กๆมันด่าแล้วน่าฟังซะด้วย ด่าชัดมั่งไม่ชัดมั่ง <laughs> ลองให้มันโตขึ้นมาสิด่าเป็นต่อยหอยนะคราวนี้ไม่มีใครอยากฟังแหละ มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะนักปฏิบัติธรรมจำไว้เลยไม่พูดคำว่าไม่เป็นไร ทุกอย่างเป็นไรหมดเพียงแต่ว่าเรามีปัญญาพอที่จะสอดแทรกไปดูว่ามันเป็นไรยังไงหรือไม่เท่านั้นแหละ ถ้ามีปัญญาแล้วสอดเข้าไปเป็นต้องเจอว่ามันเป็นไรนะ ก็เป็นอันว่า แรงนี้ ถ้าใครจะให้อยู่ได้สบายสบายไม่หงุดหงิดง่าย แล้วก็ไม่มีใครมาทำให้เราหงุดหงิดแล้วก็ ไปดูเสีย สนิมในใจ16ประการที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้น ถ้ามีอยู่ในตัวก็หมั่นนั่งสมาธิมากๆเข้าให้เห็นมันชัดๆแล้วแก้มันออกไปเสีย แต่ถ้าไปเจอไอ้เจ้า16ประการนี้10สนิมในใจ16ประการนี้มันอยู่ในตัวคนอื่นเข้าๆก็หมั่นให้อภัยทานซะบ้าง หลีกเลี่ยงไม่ไปเจอกับคนเหล่านั้นซะบ้าง ถ้าทำอย่างนี้ อันแล้วเราจะรอดตัว ถ้างั้นวันนี้เราจบกันเพียงแค่นี้นะ สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ตลอดจนอำนาจบารมีธรรมขององค์หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนีผู้ล่วงลับไปแล้ว บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์ บารมีธรรมของพระภิกษุทุกรูป ที่จำพรรษาณวัดพระธรรมกายแห่งนี้ ได้สร้างสมอบรมมานับแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดี ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี ที่ข้าพเจ้า ได้เทศนาเรื่องอุปกิเลส16ประการอันเป็นกิเลสเป็นสนิมประจำใจของคนมาก็ดี ขออำนาจบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านั้น จงประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งเสริมดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ทุกท่านในที่นี้ จงปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรใดๆจะได้มาแผ่วพาน ให้สามารถกำจัดกิเลสทั้งน้อยและใหญ่ ทั้งใกล้และไกล ได้สมใจนึกบรรลุธรรมกายเข้าถึงพระนิพพานโดยง่ายดายในการปัจจุบันนี้ทุกท่านเทอญ